สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากที่แมตช์คัดฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้าย ที่เพิ่งจบไปในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาแบบสดๆร้อนๆครับ ผลการแข่งขันนะครับทำเอาสมาชิกทีมในโซนอาเซียนของเรานะครับสะเทือนผืนแผ่นดินกันเลยทีเดียว หลังจากที่ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับตัวแทนหนึ่งเดียวความหวังของอาเซียน เปิดบ้านเอาชนะทีมเต็งอย่างเศรษฐีน้ำมัน ทีมชาติซาอุดิอาระเบียไป สอง ประตูต่อศูนย์ทำให้โอกาสเข้ารอบสุดท้ายศึกฟุตบอลโลก มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ขึ้นมาทันที แถมผลการแข่งขันในกลุ่มเดียวกันนั้น ก็เป็นใจให้กับทัพอีเหนาอีกด้วย หลังจากที่ชนะซาอุทำให้ทัพอีเหนาอินโดนีเซีย มีคะแนนขึ้นมาอยู่ในรั้งอันดับที่ สาม ของตาราง ชั่วคราว โดยตามอันดับหนึ่งของตารางอย่างทัพซามูไรญี่ปุ่นอยู่ถึง สิบ คะแนน และมีคะแนนเท่ากับอันดับสองของกลุ่มที่จะเข้ารอบ ฟุตบอลโลกอัตโนมัติอย่างออสเตรเลีย แต่แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดนั่นเอง ซึ่งทัพออสซี่จะลงแข่งในช่วงดึกที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากจบแมตช์นี้ครบทุกทีมแล้ว อินโดนีเซียน่าจะคงรั้งอันดับที่ สาม ต่อไปอย่างแน่นอน สำหรับการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียจะคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสอง ของทั้ง สาม กลุ่ม เข้ารอบอัตโนมัติ ส่วนอันดับ สามถึงสี่ ของแต่ละกลุ่มจะมาแบ่งสายแข่งขันในรอบ สี่ เพื่อแบ่งเป็น สอง กลุ่ม โดยเอาอันดับหนึ่งของทั้งสองกลุ่มเข้ารอบอัตโนมัติ ส่วนอันดับสองของกลุ่มจะต้องมาเตะในรอบที่ ห้า เพื่อหาหนึ่งทีมไปเตะเพลย์ออฟกับโซนอื่นต่อไป มองดูแล้วเส้นทางฟุตบอลโลกของทัพอีเหนาอินโดนีเซียยังคงมีลุ้นพอสมควร เมื่อเทียบกับขุมกำลังที่ import จากทวีปยุโรปทั้งทีม และเหลือการแข่งขันอีกถึง สี่ นัด โดยโปรแกรมคัดบอลโลกนัดต่อไปของทัพอีเหนา พวกเขาจะไปเยือนทีมชาติออสเตรเลีย ซึ่งอาจมีลุ้นแบ่งแต้มกลับมาเลยทีเดียว ส่วนนัดที่ แปด จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติบาห์เรน ซึ่งพวกเขามีลุ้นถึง สาม แต้มในนัดนี้ ต่อจากนั้น พวกเขาจะเปิดบ้านอีกครั้ง ในการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทัพแข้งมังกรจีน ซึ่งพวกเขาบุกไปพ่ายมาในนัดแรก ซึ่งการเล่นในรังเหย้าของพวกเขาถือเป็นจุดเด่น จุดแข็ง ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในสนาม เสียงเชียร์ ความจุเกือบ แปดหมื่น ที่นั่ง รับรองว่าแมตช์นี้ ทัพอีเหนาอินโดนีเซียมีลุ้นถึง สาม แต้มเลยทีเดียว ส่วนนัดปิดท้าย พวกเขาจะต้องออกไปเยือนทัพซามูไรญี่ปุ่น ถ้าเทียบฟอร์มตอนนั้น ญี่ปุ่นคงน่าจะลอยลำเข้ารอบไปแล้ว ซึ่งแมตช์นี้ทัพอินโดนีเซียน่าจะได้มากที่สุดคือยันเสมอเอาหนึ่งแต้มกลับประเทศนั่นเอง ถ้าผลการแข่งขันเป็นใจดังที่คาดหวังไว้ จะทำให้ทัพอินโดนีเซียมีคะแนนถึง สิบสี่ คะแนน โดยมีลุ้นเข้ารอบสุดท้ายศึกฟุตบอลโลกใน ที่จัดขึ้นที่ทวีปอเมริกาเหนือ โดยมีประเทศสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และแคนาดารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพในการจัดในช่วงปี สองพันยี่สิบหก ที่ถึงนี้ ถ้าเกิดว่าผลการแข่งขันไม่เป็นใจอย่างที่เขาหวังไว้ อย่างน้อยๆ ทัพอินโดนีเซียก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับทัพลูกหนังอาเซียนเป็นที่เรียบร้อย หลังจากก่อนหน้าทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนาม เก็บ คะแนนในรอบนี้ได้ถึง สี่ คะแนน ซึ่งตอนนี้อินโดนีเซียสามารถเก็บคะแนนได้ไปถึง หก คะแนน นับว่าการเป็นสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับลูกหนังอาเซียน เพื่อประกาศสักดาว่าแข้งโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ไม่ได้เป็นรองของโซนอื่นแต่อย่างใด มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับทัพ ของทีมชาติในโซนอาเซียนในการประกาศสักดาเพื่อคว้าตั๋วสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับั
สวัสดีคร บ
น้องเรดาร์พาม่วน
อย่าลืมกดติดตามช่องเรด้าหน่อยนะครับกด subscribe
กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม
กดช่องเรด้าพาม่วนกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องเรดาร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ